นะคะ ถ้าจุ่มไลฟ์ตอนกลางวันจุ๋มจะไม่ค่อยทักแจ้งลูกค้านะคะว่า ว่าจุ่มไลฟ์เพราะกลัวไปรบกวนนะคะ อาจจะเป็นแบบว่ากลัวแบบว่าลูกค้ากำลังทำงานอยู่ หรือว่ากิจวัตรประจำวันของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> มาต้องไปโฟกัสมองอะไรเลย มาลูกค้าจุ๋มให้ดู งานสั่งทำซองหนังนะคะ แล้วก็แก้นะคะ งานแก้นะคะไม่แม่งานแก้หรอกแค่ตกแต่งเพิ่มนะคะ เป็นงานตกแต่งเพิ่มนะคะ มาเชเต้นะคะมาเชเต้ มาเชเต้นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้ม จะต่างกับสีดำนิดเดียวเองนะคะนะคะ ตัวนี้มาเชเต้นะคะทรงมาเชเต้จะเป็นอย่างนี้เลยโค้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังวัวแท้นะคะ อันลายจระเข้นะคะ ครบจบที่เดียว ครบจบที่เดียวนะคะ มันมีการรุด นี่นะคือว่าอยู่บนสนุกมันหอนนี่นะ ค่ะสวัสดีนะคะ เจ้าของเจ้าของเขามารายงานตัวแล้วนะคะ มา ดูก่อน ตัวนี้มาเชเต้นะคะ สีน้ำตาลเข้ม นะคะ เวลาเปิดลูกค้าก็ตัก ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็แต๊กตรงนี้เลย โอ้ยปลายทางอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะลูกค้าจะให้ดูงานก่อน ปึ๊บ ตับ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  นะคะ ลูกค้าคะเล่มนี้ ตอนที่เอามาขายเด้อ มันมีจุดจุดเดียวนะคือจุดนี้นะคะตรงนี้จุดเดียว ตามคำขอนะคะจุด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 สุดเลย นะคะ เล่มเดียวในโลกนะคะ ทำจุดเพิ่มนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะ ฟูแท้งนะคะประกบ เลิศแน่นอนเลิศเลยนะคะสแลนแตรนเลยนะคะเล่มนี้ สามารถสั่งทำได้นะคะลูกค้า สามารถสั่งทำได้แต่ว่าไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ เล่มนี้ความยาวของใบมีดนะคะมาเชเต้นะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ นะคะ สันจะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลเลยนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะเล่มนี้ปึ๊บ